สวัสดีค่ะลูกค้าร้านมหาทรัพย์ไพบูลย์นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้า เครื่องเจียรมือ สี่ นิ้ว ยี่ห้อพัมคิน รุ่น ห้าศูนย์สองเจ็ดเจ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะสินค้า เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ ภายในกล่องนะคะก็จะมีกาดบังใบ มือจับ ประแจ แล้วก็แปรงถ่านนะคะลูกค้า ค่ะในส่วนของตัวเครื่องนะคะ หัวกะโหลก ครอบเฟือง ผลิตจากอลูมิเนียมหล่อแข็งแรงทนทานค่ะลูกค้า ระบบปุ่มล็อกใบตัดช่วยให้เปลี่ยนแผ่นใบตัดได้ง่ายค่ะ มอเตอร์ทองแดงแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตะแกรงอ่ะเป็นแบบถอดได้ค่ะ ช่วยป้องกันความเสียหายจากเศษฝุ่นหรือสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาภายในเครื่องนะคะ สวิตช์ด้านท้ายนะคะลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงเครื่องกันนะคะ